สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่องนายเดี่ยวคนชิวชิว วันนี้ นำเสนอเมนู อาหารบ้านๆกับเมนู อ่อมกบ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและขั้นตอนในการทำกันเลยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ เพิ่งกลับจากตลาดนะครับ พอดีก็ได้กบมา สามตัว ก็ตัวไม่ค่อยใหญ่มากนะครับ เดี๋ยววันนี้ ผมจะมา รังสรรค์เมนู อ่อมกบ เดี๋ยวลองไปติดตามกันดูนะครับ นี่ก็คือหน้าตาของวัตถุดิบ ในการทำ อ่อมกบ วัตถุดิบของเราก็ประกอบไปด้วย กบ สับชิ้น น้ำปลา ผงปรุงรส หอมแดง ข่า ตะไคร้ พริกจินดาแดง พริกกะเหรี่ยง ต้นหอม ผักชีลาว ผักขะแยง ใบแมงลัก น้ำปลาร้า เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาโขลกพริกกับ หอมแดงก่อนนะครับ ก็หอมแดงลงไปนะครับ แล้วก็ โขลก โขลกแค่พอหยาบๆนะครับ ไม่ต้องละเอียดมาก การทำอ่อมกบ พวก เครื่องเทศของเรา ไม่ต้องการหยาบนะครับ เอ้ยไม่ใช่ครับ โทษครับ ไม่ต้องการละเอียด เอาแค่พอหยาบๆพอ เมื่อเราโขลกหอมมาได้ สักพักแล้วนะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวต่อไปเราก็จะเอาพริกจินดาแดงนะครับ ใส่ลงไปโขลกต่อ พริกกะเหรี่ยงเราไม่โขลกนะครับ เราจะเอาไว้ใส่ โรยหน้า เป็นแบบลูกโดดไปเลย เมนูบ้านๆนะครับ อ่อมกบ เมนูง่ายๆ ทำไม่ยาก ใครไม่ทานกบก็จะเปลี่ยนเป็นไก่ หรือเป็นปลาดุกก็ได้นะครับ แล้วแต่ หน้าตาก็จะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวติดตามกันต่อนะครับ เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยนะครับ ก็เอาหม้อนะครับ ตั้งเตา แล้วก็ นำพริกกับ หอมแดงที่เราโขลกนะครับ ใส่ลงมารวน เดี๋ยวต่อไปนะครับ ผมก็จะนำกบที่เราสับไว้ใส่ลงไป แล้วก็ทำการรวนไปเลยนะครับ รวนให้ กบกับพริกเรา เข้ากันดี ทำการรวนไปเรื่อยๆนะครับ อ่อมกบ ก็ น้ำคลุกคลิกนะครับ ก็แล้วแต่คนชอบ เดี๋ยวเราก็จะปล่อยตั้งไว้อย่างนี้ ไปเรื่อยๆก่อน เดี๋ยวน้ำจากตัวกบ เนื้อกบ ก็จะ เริ่มออกมานะครับ เดี๋ยวเรารวนไปเรื่อยๆ แล้วเราค่อยมาเพิ่มน้ำทีหลัง ติดตามกันต่อนะครับ เมื่อเราตั้งรวนมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับ ตอนนี้น้ำก็เริ่มออกมาแล้ว น้ำจากกบ เดี๋ยวผมก็จะเติมน้ำล้างครกนะครับ ใส่ลงไป แล้วก็คลุกเคล้านะครับ ส่วนผสมทั้งหมดนะ ให้เข้ากัน เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ ผมก็จะนำข่านะครับ ข่าที่เราหั่นแว่นไว้ แล้วก็ตะไคร้นะครับ ตะไคร้ที่เรา หั่นชิ้นไว้ใส่เข้าไป นะครับ แล้วก็ คนคลุกเคล้าส่วนผสมทั้งหมดนะครับ ให้เข้ากัน เมื่อเราคนส่วนผสมทั้งหมดนะครับ เข้ากันดีแล้ว ขั้นตอนต่อไปนะครับ ผมก็จะเติมน้ำปลาลงไป แล้วก็ตามด้วย ผงปรุงรส แล้วก็ตามด้วยน้ำปลาร้านะครับ เสร็จแล้วก็ คนคลุกเคล้าส่วนผสมทั้งหมดนะครับให้เข้ากัน เดี๋ยวผมขอชิมน้ำนิดนึง โอเคนะครับ รสชาติเราก็เริ่มได้ที่แล้ว เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปผมก็จะ เติมน้ำเปล่า ลงไปนิดหน่อย แล้วต่อไปนะครับผมก็จะใส่ ใบมะกรูดนะครับ เสร็จแล้วก็จะตามด้วยผักชีลาว ผักขะแยง ใส่ลงไปนะครับ แล้วก็ตามด้วยต้นหอม แล้วก็ พริกนะครับ พริกกระเหรี่ยง ลูกโดดนะครับ แล้วก็เดี๋ยวคนส่วนผสมทั้งหมดนะครับให้เข้ากัน เมนูง่ายๆนะครับเมนูนี้อ่อมกบ ใครๆก็ทำได้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะปล่อย ไว้สักพักหนึ่งก่อนนะครับ ให้อ่อมของเราเดือดนะครับ เดี๋ยวกลับมาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ เมื่อเราตั้ง อ่อมเรามาได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับผมก็จะใส่ ข้าวคั่วนะครับ พอดีว่าตอนที่แนะนำวัตถุดิบ ผมลืมเอามาให้ดูนะครับ ก็ใส่ข้าวคั่วเข้าไป คั่วใหม่ๆนะครับได้หอม และขั้นตอนสุดท้ายนะครับผมก็จะใส่ ใบแมงลักนะครับ หรือผักอีตู่ นี้ขั้นตอนการทำอ่อมกบเราก็จะเสร็จแล้ว เดี๋ยวคนส่วนผสมทั้งหมดนะครับให้เข้ากัน แล้วผมก็จะปิดไฟ เมนูของเราก็จะเสร็จแล้วนะครับกับ การทำ อ่อมกบ เดี๋ยวเราไปดูตอนตักเสิร์ฟกันนะครับว่าสีสันหน้าตาน่ารับประทานขนาดไหน และนี่ก็คือหน้าตาของอ่อมกบ เมื่อเราตักเสิร์ฟใส่ชามแล้วนะครับ สีสันหน้าตาน่ารับประทานมาก สำหรับเมนูนี้ ชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้กับช่องนายเดี่ยวคนชิวๆด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือน เวลามีคลิปใหม่ๆลงจะได้ไม่พลาดการติดตามนะครับ สำหรับเมนูนี้ ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่เมนูหน้า สวัสดีครับ